สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา reaction ตำนานยุทธ์ภูตถังซานใน EP ที่249หรือตอนที่249นี่นะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วเนาะจะเป็นการที่ถังซานนั้นสามารถจัดการในราชาแมงมุมไม่ใช่ราชาแมงมุมหรือราชามดได้ใช่ปะ เราก็ได้ทำการแบบดูดวงแหวนเข้าไป3วงรวดเลยนะ ที่มีอายุแบบมากกว่า 50,000 ปีอะไรประมาณใช่ปะซึ่งแบบว่า โคตรอ่ะมัน หาคำอธิบายยากเนาะคือแบบเป็นคนปกติเขาไม่ทำอย่างนี้กันอ่ะมันเป็นอะไรที่อันตรายมากนั่นแหละ โอเคซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงต้องติดตามรับชมนะเพราะว่าเหมือนตอนนี้ถังซานจะหาวงแหวนของคอนได้ประมาณ8วงแล้วเนาะซึ่งวงที่9ก็น่าจะไปเอาในภารกิจที่จะทำใช่ปะนั่นแหละซึ่งผมว่าตอนนี้ถังซานน่าจะแบบไปรวมกลุ่มกับพวกเสี่ยวอูพี่ใต้เขาอะไรประมาณนี้เนาะนั่นนะครับผมจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางพี่ไปเนาะโอเคครับเราไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม
ตอนที่249
โอเคโอ้โหแบบ ฝั่งซ้ายนี่คือแบบ ดำฝั่งขวาก็แดงเลยเนาะ โอ้
แสงแห่งเทพสมุทร
อันนี้คือตอนที่ยังอยู่ในจิตก่อนที่จะดูดซับได้ใช่ปะ โอ้ มันสู้เว้ยพวกนี้นี่ ไม่ยอมโดนดูดซับง่ายๆเนาะสื่อความหมายใช่ปะ โอ้โหมันลุมตีกันใหญ่เลยว่ะ มาไกลแท้
คนยักษ์
แล้วทำไมถังซานถึงมันสามารถดูด3 วงได้อะ
ลมไร้รูป แต่ใบมีราก
อ๋อ
หากไร้ลม ใบไม้ที่ร่วงหล่นไม่อาจล่องลอย
โคตรคมพ่อ
หากไร้ใบลมก็จะสูญเสียที่พึ่ง ลมเหนือหวีดหวิวฟ้าดินมืดมน หนึ่งใบใจกลางแดงหนึ่งซอกเผยฟ้า
อันนี้เลยเป็นเหตุผลที่ถังซานสามารถดูดซับ3วงพร้อมกันได้เพราะแบบ
ลัง คนยักษ์
โอ้โห
เฮ้ย
สิ่งที่เรียกว่าค้อนยักษ์ เป็นการรวมวงแหวนวิญญาณในร่างกายเป็นหนึ่งเดียวใส่ทั้งหมดเข้าไปในค้อนห้าวเทียน
โห
แปรเปลี่ยนเป็นพลังที่บริสุทธิ์วงแหวนวิญญาณจากค้อนยักษ์ เปรียบเหมือนใบไม้ร่วงหล่นในลมสลาตัน
อ่า
ลมเหนือหวีดหวิว ฟ้าดินมืดมน หนึ่งใบใจกลางแดง หนึ่งซอกเผยฟ้า ห้าวเทียนนามก้อง แปดเวิงเลือดลั่น ยักษาบรรพการ
โห
สิขอนหมื่นขวัญ
พ่อ แม่งโคตรบทกรอ่ะ โห อันนี้คือการพยายามหล่อรวมแบบจุดซับนี้ปะ
สำเร็จแล้ว
โอเค
ดูดซับสามวงแหวน 90,000 ปีได้พร้อมกัน
90,000 ปี
แต่เพราะ ฝืนดูดซับวงแหวนวิญญาณทั้งสามจึงถูกวงแหวนโต้กลับ
อ้าวเข้าใจเข้าใจ
พลังวิญญาณในกายเสียหาย
อ๋อเหรอ
แต่จะกลับลมปราณในตอนนี้ก็ไม่เหมาะ
อุ้ยขนนกของ ชิ้นนั้นเสียงมันอะ
ออกมาเถอะ
ทักษะที่ห้า
อุ้ย
ดาบศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยว มาเวลานี้เนี่ยนะโคตรโคตรแม่งไม่เหมาะเลยอุ้ย โอเทศ อืม
ดาบศักดิ์สิทธิ์ คราศึกหลายปีก่อนที่ราชวังเทียนโต ข้าเคยเห็นกระบวนท่านี้ วันนั้น
แต่ไม่นึกว่าเขาจะมาเลยนะ
ดาบศักดิ์สิทธิ์ทักษะที่5ของนางฤทธิเดชไร้เทียมทานด้วยพลังหนุนจากเขตแดนแต่วันนี้ ไม่มีพลังหนุนจากเขตแดน อานุภาพของดาบศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้กลับแกร่งกว่าวันนั้น
โอ้ ตอนนั้นเขาเก่งขึ้นเยอะมากเลยนะหู แม่งเปิดเขตบาบิโลนหรือเปล่าวะ สวย
ไม่เจอหลายปี ฝีมือเชียนร่อนสุย ล้ำเลิศเกินคาดเดา
ไม่เจอกันตั้งนาน ถังซาน
เจ๊ ไม่นึกว่าจะมาเจอกันอย่างเงี้ยนึกว่าถังซานดูดซับเสร็จแล้วก็จะไปหาเสี่ยวอูเขาเลย
นั่นสิ ไม่เจอกันตั้งนาน ดูเหมือนเจ้าเปลี่ยนไปมากจริงๆ
เจ้าก็เช่นกันนี่
ยังสวยเหมือนเดิมนะ
ดูดซับวงแหวนได้พร้อมกัน3 วงใช้ความเก่งกาจไร้พ่ายสยบผู้อื่น
อ่ะเห็นคาตาเลย
เกรงว่าแม้แต่บรรดาผู้ที่แข็งแกร่งระดับเทพก็คงไม่เคยทำเหมือนเจ้าทำเมื่อครู่ทำให้ข้าต้องยอมเอ่ยปากชมน่านับถือจริงๆ
<laughs> โอ้
รู้ได้ยังไงว่าข้าอยู่ที่นี่
คิดว่าไปมาไร้ร่องรอยสินะ แต่แท้จริงแล้วข้าลอบติดตามเจ้ามาตั้งแต่แรก
คิดไม่ถึงว่านายจะลอบติดตามข้า
ตั้งแต่ตอนไหน
โดยที่ข้าไม่รู้ตัวเป็นไปได้สองอย่างอย่างแรกคือทักษะกระดูกวิญญาณเห็นว่าสำนักวิญญาณยุทธมีกระดูกวิญญาณ6ชิ้นตกทอดนับพันปีตอนนางปลอมเป็นเสวียชิงเหอได้ใช้ไปแล้ว1ชิ้นทักษะนี้ต้องเป็นหนึ่งในทักษะของกระดูกวิญญาณที่เหลือแน่
อ๋อ อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
ส่วนอย่างที่สองก็คือนางเป็นเหมือนกับข้าที่ย่างก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งเทพแล้วไม่ว่าจะเป็นข้อไหนสำหรับข้าในตอนนี้ล้วนอันตรายทั้งสิ้น
เอออาจจะทั้งสองข้อเลยผมว่า
เขาบอกตามตรงศึกหลายปีก่อนที่ราชวังเทียนโตข้าพ่ายแพ้เจ้า วันนี้ณสถานที่แห่งนี้ข้าจะสู้อย่างยุติธรรม
ข้าเพิ่งดูดซับวงแหวนเจ้าก็เห็น
อุ้ย
และเห็นด้วยว่าข้าถูกวงแหวนโต้กลับพลังเสียหาย
ใช่ จริง มันจะเท่าเทียมยังไง
ข้าเชียนเรื่นเสวียจะเอาชนะเจ้าอย่างสง่าผ่าเผยไม่ฉวยโอกาสตอนเจ้าเสียเปรียบ
โอ้
มาเดิมพันกันถังซานข้าจะใช้กระบี่ศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพสวรรค์เล่มนี้สู้กับตรีศูนย์เทพสมุทรในมือเจ้าคิดว่ายังไง
ยังไง
สู้ด้วยอาวุธงั้นเหรอ
เออรอให้กูหายดีก่อนไหม
เช่นนั้นก็เป็นผลดีต่อข้าสิ ทั้งที่เชียนเรื่นเสวียได้เปรียบกว่าจะเสนอการเดิมพันเช่นนี้เพราะอยากให้ยุติธรรม หรือมีนัยยะอื่นกันแน่
ไม่ยุติธรรมไม่ใช่มั้ง
วางใจเถอะ หากข้าคิดจะฆ่าเจ้า เหตุใดต้องรอป่านนี้
ก็จริง นางไม่ได้ลงมือขณะที่ข้าดูดซับวงแหวน
จริงๆอันนั้นเป็นจังหวะดีสุดที่จะฆ่าแล้ว
ถือได้ว่าจริงใจ เห็นทีวันนี้ข้ากับนางคงต้องสู้กันจริงๆแล้ว ได้ตกลงตามนั้นวันนี้ เจ้ากับข้าจะสู้กันด้วยอาวุธในมือเท่านั้น
ตกลงตามนั้น
โอเค
ผู้ใดอาวุธหลุดจากมือก่อน
แต่ถังซานแม่งเหลี่ยมบอกว่ากูมีอาวุธหลายชิ้นไว้นี่ฮานะ
เสี้ยวพลังจิตของเทพสมุทรที่เหลืออยู่บนตรีศูนย์กลับตอบสนองต่ออาวุธของเชียนเรนเสวียรุนแรงเช่นนี้
อะไร
เพราะเหตุใดกัน
อาวุธเทพต่ออาวุธเทพปะ อืมใช่จริงด้วย
เทพทูตสวรรค์เจตจำนงของท่านคือ เริ่มเลยเถอะ เฮ้ย
มาอุ้ย โอเค
ตรีศูนย์เทพสมุทรเมื่ออยู่ในมือผู้อื่นจะหนักถึง 180,000 ชั่งอานุภาพรุนแรงกระบี่ในมือของเชียนเรนเสวียกลับต้านรับมันได้
ใช่
หรือว่า
อาวุธเทพเหมือนกัน
กระบี่นี่ก็เป็นอาวุธเทพ
อ่าผมว่าแล้ว
ดูเหมือนข้าจะเดาถูก เชียนเรนเสวียก้าวสู่เส้นทางแห่งเทพแล้วสินะ
อุ้ยอุ้ยตาทอง
เทพทูตสวรรค์ บนกระบี่ศักดิ์สิทธิ์มีความทรงจำของเทพทูตสวรรค์ก่อนกลายเป็นเทพฝังอยู่
โอ้โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย เฮ้ยเหมือน ทั้งสองจะรู้จักกันในสมัยก่อนเนี้ยแบบจริงด้วย
คนผู้นั้น คือเทพสมุทรงั้นเหรอ
โอ้โหท่าน โอ้
เจ้ากับข้าเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ที่แกร่งที่สุดแห่งยุคแต่ก็ยังกำจัดความทุกข์เข็ญทุกอย่างบนโลกไม่ได้ พลังของวิญญาจารย์ยังคงอ่อนแอมากเกินไป
เจ้ายังใฝ่ฝันถึงความสูงส่งเหมือนเดิม ย่อมรู้ว่า ใต้หล้ากว้างใหญ่เช่นนี้ คนผู้เดียวจะควบคุมทุกอย่างได้อย่างไร
ใช่ใช่ใช่พูดถูก
ขอแค่ทำสุดความสามารถ หยดน้ำก็รวมเป็นกระแสน้ำเชี่ยวได้
โอ้โห
ขอแค่มีพลังที่ยิ่งใหญ่พอสรรพสิ่งทั้งหมดย่อมควบคุมได้แน่นอน
ที่โคตรคม
เจ้าเคยคิดบ้างไหมวิญญาจารย์ฝึกฝนถึงจุดสูงสุดเป็นเช่นไรหากเอาชนะขีดจำกัดของมนุษย์ได้
หลักการคนละหลักการเนาะ
ไม่แน่ว่าอาจกลายเป็นเทพอมตะที่ทำได้ทุกอย่าง
อื ม นี่คือจุดเริ่มต้นใช่ไหมที่เขาเป็นเทพกันนะ
เป็นเทพเหรอ ยังไงก็เป็นแค่ตำนาน แต่ความมุ่งมั่นจะปีนป่ายขึ้นไปนั่นดีแน่ หากเป็นเทพแล้วจะทำให้โลกเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ข้าก็ยินดีจะลอง
โอ
ข้าไม่แพ้ให้เจ้าแน่
้
ข้าจะพิสูจน์ให้เห็น ว่าเทพที่มีความสามารถเปลี่ยนแปลงโลก
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือข้า
เดี๋ยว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 มึงฟาดกันทำไม คุยกันดีๆก็ได้ โอ้ น่าดูแบบนี้น่าดูผมว่า ถึงแม้ว่าถังซานเขาจะแบบพลังไม่ค่อย full power เท่าไหร่แต่ก็น่าดูอยู่ผมว่านะ โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้ชินรุ่นเซียเขาก็แบบเหมือนจะรอให้ถังซานดูดซับอะไรเสร็จแล้วก็แบบลงมาฟาดเท่ๆเลย ตึ้งเงี้ย <laughs> แล้วก็ขอท้าเดินกับถังซานอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าเหมือนบททดสอบของหล่อนเพราะว่ามันที่มาหาถังซานด้วยเพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบสิ่งที่อยู่ในใจหล่อนใช่ป่ะบท สามสิ่งที่แบบเขาเรียกว่าอยู่ในใจหล่อนในประมาณเนี้ย โอเคแล้วก็จะขอท้าสู้ถังซานแบบเท่าเทียมโดยการใช้แค่อาวุธที่อยู่บนมือแม่งคืออาวุธเทพทั้งคู่มาฟาดกันเฮ้ยซึ่งมันน่าดูนะเอาจริงๆป่ะแต่ผมแม่งยังแบบ มันมีข้อสงสัยหลายอย่างที่ผมเห็นเมื่อกี้คืออย่างเช่นเทพสมุทรกับทูตสวรรค์น่าจะเป็นในสมัยก่อนน่าจะ รู้จักกันนะไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นปีของเขานะรู้จักกันใช่ป่ะ แล้วก็มีจุดประสงค์ที่เขาคุยว่าเฮ้ยมึงเชื่อป่ะแบบแม่ง ต่อให้เราแม่งจะเก่งขนาดเนี้ยแต่ถ้าแบบมันยังอยู่ในความสามารถของมนุษย์อะมันก็ ช่วยทุกคนไม่ได้ว่ะอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งก็มีเป้าหมายว่าประมาณว่าเอ้ยถ้าเราแบบแม่งก้าวข้ามมนุษย์ไปเป็นเทพเราอาจจะมีพลังแบบเป็นอมตะเลยแล้วเราแม่งสามารถที่จะ ช่วยเหลือทุกคนหรือทำอะไรทุกอย่างได้มากกว่านี้อะไรประมาณเนี้ยนะ เลยเป็นจุดประสงค์ของพวกเขาที่แบบแม่งน่าจะ เขาเรียกไง เริ่มสู่เขาเรียกว่าก้าวเข้าสู่การเป็นเทพใช่ป่ะ อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลเนาะ ซึ่งหนังซานก็บอกกับชินเซนว่าเฮ้ยมึงขอท้าสู้กูไปแฟร์ใช่ป่ะมึงก็เห็น ร่างกายกูยังช็อตอยู่เลยนั่นคือแบบพลังมันยังตีกันข้างในอะไรอะไรเงี้ย ซึ่งชินเซนก็แบบนั่นแหละผมก็ถือว่าหล่อนแบบค่อนข้างที่จะให้เกียรติคนนะถ้าแบบ พูดตามเหตุผลเนาะคือแบบหล่อนจะฆ่าถังซานตอนถังซานแบบดูดซับวงแหวนก็ได้ตอนไอ้ดูดสามมันเข้าด้วยกันอะไรเงี้ยนั่นจังหวะดีสุดตอนนั้นที่จริงอะถังซานกำลังทำหน้าเครียดหล่อนแม่งฟันถังซานแม่งตายไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยที่จริงอะ แต่ก็ยังอุตส่าห์รอเนาะถ้าคิดในมุมนี้เนาะโอเคซึ่งคลิปนี้คงมีประมาณนั้นแหละถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางคลิปเนาะสำหรับนี่ขอตัวสวัสดีครับบ๊ายบาย
战斗，再叫英雄抬头，乱一战不休。